สาขาใหม่ในวันนี้หน่อย
ไม่ค่อยได้ยินค่ะ
เปิดสาขาใหม่ของ Bounce ในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ยินดีเป็นอย่างมากนะคะพี่ๆมีเดียหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเลยแหละก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สาขาแรกนะคะก็สำหรับสาขาใหม่นะคะก็มีทั้งโซนที่ได้รับความนิยมจากสาขาอื่นนะคะที่เราได้คัดเลือกสรรมานะคะแล้วก็ยังจะมีโซนใหม่ๆนะคะที่รอรับลูกค้าทุกท่านนะคะได้มาสนุกแล้วก็มีประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ที่ดีกับเราเหมือนเดิมค่ะ
แล้วในโซนใหม่ๆเรามีอะไรที่แนะนำบ้าง
ที่นี่นะคะก็จะมี2โซนนะคะที่เป็นโซนใหม่ค่ะก็คือจะมีโซน Net Course นะคะที่มีความสูงจากพื้นดินเนี่ยสูงถึง 11 เมตรนะคะแล้วก็อีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของโซนเขาเรียกว่า Air Arena นะคะซึ่งด้านล่างเนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องของการเล่นกีฬา Multi Purpose สามารถฝึก trick ต่างๆก็ได้ค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือสามารถสนุกได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
อายุของเด็กที่เข้าไปใช้บริการเท่าไหร่
ขอโทษนะคะ
อายุอะค่ะ
อายุดิฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอายุของลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่เรา
อายุหรือ อ๋ออายุกลุ่มลูกค้าที่มาเล่นนะคะก็คือลูกค้าที่เนี้ยค่ะก็จะประมาณ6ขวบขึ้นไปค่ะ
ในการ
ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เริ่มกล้าคิดกล้าทำอยากหาสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็เริ่มอยากจะหาความสนใจของตัวเองนะคะซึ่งที่เนี่ยเป็นหนึ่งที่ละกันที่อาจจะเรียกว่าตอบโจทย์ของการที่น้องๆหรือคุณหนูๆเนี่ยค่ะได้หาตัวเองแล้วก็ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองที่นี่ค่ะ
แล้วไฮไลท์ที่เด็กๆชอบนี่มี
ค่ะจริงๆแล้วโซนหลักนะคะอย่างที่แจ้งก็คือ3โซนหลักนะคะก็จะมีโซน Free Jump ค่ะโซน Performance นะคะแล้วก็โซน Big Bag ค่ะซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีความสนุกแตกต่างกันอย่างโซน Free Jump เองนะคะก็จะเป็นโซนที่เหมือนเป็นตัวแทมโพลีนต่อกันนะคะซึ่งทำให้ลูกค้าค่ะสามารถกระโดดจาก1ไป2 2ไป3แล้วก็มีความสนุกแบบเป็นอิสระด้วยตัวเองนะคะสำหรับโซนที่เป็นเรียกว่า Big Bag ค่ะอันนี้จะเป็นผืน bag อันใหญ่นะคะซึ่ง ตัวแทมโพลีนจะเป็นแทมโพลีนแบบยาวลูกค้าก็จะสามารถกระโดดเหมือนคล้ายๆเหมือนจิมนาสติกค่ะวิ่งมากระโดดมาแล้วก็ตีลังกาฝึก basic flip นะคะตีลังกาเบื้องต้นฝึกเรื่องของ skill ที่เหมือนสูงขึ้น advance ขึ้นก็ทำได้ค่ะซึ่งอันนี้จะเหมาะเพราะว่ามันเหมือนกับตัว bag อะค่ะมันจะรองรับเรื่องของการกระโดดได้เป็นอย่างดีแล้วก็การเล่นตรงนี้จะไม่เกิดอันตรายหรือว่าได้รับอุบัติเหตุค่ะ ค่ะแล้วก็โซนสุดท้ายจะเป็นโซน performance นะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือน signature ของ Bounce ค่ะซึ่งเป็นเรียกว่าโซนไต่กำแพงหรือ The Wall ที่เมื่อกี้น้องบีน่าแจ้งนะคะก็คือตรงนี้ค่ะเหมือนกับว่า มันจะเป็นเหมือนกับการต้านแรงโน้มถ่วงค่ะลูกค้าก็คือจะฝึกจากการที่เราเล่นแทมโพลีนโดยใช้หลังกระเด้งแล้วก็ไต่ขึ้นกำแพงไปถึงด้านบนค่ะอันนี้เป็น3โซนหลักค่ะ
อยากทราบว่าจะมีเทรนเนอร์ที่คอยดูแลเด็กไหม
จริงๆเราไม่ได้เรียกพนักงานของเราเป็นเทรนเนอร์ค่ะเราเรียกพนักงานของเราว่าเป็น host นะคะก็คือดูแลให้ความปลอดภัยแล้วก็ให้มี safety jump เบื้องต้นค่ะแต่ว่าตัวน้องๆเองเนี่ยก็จะไม่ได้ถึงขนาดสอนเฉพาะ ต่อหนึ่งคนนะคะแต่ว่าเราก็จะมีสำหรับที่ serious player ละกันคนที่ต้องการที่จะเล่นเพื่อฝึก skill จริงๆเราก็มีคลาสสอนที่อันนี้จะแยกต่างหากค่ะ
อยากให้พูดถึงโปรโมชั่น เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเปิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับที่นี่นะคะโปรโมชั่นก็คือ 3 วันนี้นะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษเพราะปกติ Bounce ไม่ได้ลดราคาอยู่แล้วอันนี้ค่ะเราลด 25% สำหรับ Single Ticket นะคะก็คือตั๋วเด็กแล้วก็ตั๋วผู้ใหญ่ค่ะสำหรับ 3 วันนี้แต่ถ้าเกิด 3 วันนี้ใครมาไม่ทันนะคะก็จะมีราคาพิเศษลด 10% ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อยากให้ย้ำถึงประโยชน์ในการมาเล่น Bounce นิดนึงแล้วก็การเตรียมตัวของคนที่จะมาเล่น
โอเคค่ะประโยชน์ของการเล่น Bounce นะคะก็แน่นอนค่ะเราอย่างที่บอกเราไม่ได้เป็นแค่ playground ทั่วไปเราเป็นที่ที่เสริมสร้างสุขภาพนะคะนอกจากการเสริมสร้างสุขภาพที่เป็นเรื่องของกีฬาแล้วเนี่ยเรายังเป็นที่เสริมสร้างทางด้านจิตใจด้าน EQ อีกด้วยเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้รับการฝึกฝนเรื่องของพัฒนาการการคิดการสร้างพัฒนาการโดยการเริ่มจากเหมือนการกระโดดอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นเรื่องการว่าฝึกทักษะเรื่อง physical ฝึกทักษะเรื่องของจิตใจนะคะในการกระโดดแล้วพร้อมถึงเล่นในเขาเรียก skill ที่ advance ขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้เริ่มคิด เริ่มอยากมีพัฒนาการของตัวเองเพราะนั้นเหมือนเราเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำงานควบคู่กันกับการศึกษาทั่วไปค่ะและเมื่อกี้คำถามอะไรนะคะโทษ
การเตรียมตัวของเด็กที่จะมาเล่น
โอเคค่ะสำหรับคนที่ต้องการมาเล่นนะคะก็จริงๆแนะนำให้แต่งตัวทะมัดทะแมงนะคะเพื่อจะได้เล่นหรือก็ทำท่าได้อย่างเป็นอิสระนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเหมือนเบื้องต้นก็คือเวลามาครั้งแรกจะขออนุญาตให้ซื้อถุงเท้า Bounce นะคะเพราะเป็นถุงเท้าที่ผ่านการรับรองนะคะจาก global brand นะคะที่ได้รับความปลอดภัยในการเล่นถุงเท้า Bounce Sock เนี่ยเราเรียกว่าถุงเท้าหนึบนะคะก็จะบังคับให้ซื้อครั้งแรกแต่หลังจากนั้นก็สามารถนำกลับมาเล่นได้อีกนะคะค่ะ
อยากให้พูดถึงราคาที่ต่อคนหรือว่าเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาของเรานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ เราแยกเป็นวันธรรมดานะคะกับวันเสาร์อาทิตย์ค่ะวันธรรมดานะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่310บาทสำหรับเด็กและ410บาทสำหรับผู้ใหญ่ค่ะแต่สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเหมือนบวกขึ้นไป100บาทค่ะ
มาเป็นกลุ่มก็ราคา
มาเป็นกลุ่มก็ ถ้าเกิดว่ามาทำกิจกรรม team building หรือว่ามาจัดปาร์ตี้วันเกิดเราก็จะมีแพ็กเกจแตกต่างไปซึ่งอันนี้สามารถ customize ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้ค่ะ
ระยะเวลาในการเปิดปิด
อะไรนะอ๋อเปิดปิดนะคะวัน <laughs> ขอโทษไม่ค่อยได้ยินวันเปิดปิดนะคะวันธรรมดา 11 โมงค่ะถึง 2 ทุ่มค่ะเสาร์อาทิตย์จะเป็น 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ
ทิ้งท้ายเชิญชวนนิดนึงสำหรับผู้ที่สนใจ
ค่ะก็ Bounce ค่ะ
เชิญพิเศษไปแล้ว
อ๋อค่ะก็สำหรับ Bounce นะคะ เราอาจจะใหม่สำหรับนนทบุรีนะคะแต่ว่าจริงๆ Bounce เนี่ยอยู่กับเหมือนประเทศไทยมา 9 ปีแล้วนะคะก็เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสาขาจริงๆเรียกว่าเป็นสาขาที่ 3 นะคะก็ยังไงก็ ฝากทุกคนนะคะให้การสนับสนุนเราเหมือนที่เคยสนับสนุนมาก่อนนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาสนุกนะคะโดยไม่ได้เหมือนมี เส้นขีดกั้นความสามารถของตัวเองค่ะอยากให้เป็นตัวเองแล้วก็ปลดปล่อยความเป็นตัวเองได้ที่นี่แหละค่ะแล้วก็มาสนุกร่วมกันค่ะ
ที่ไหนคะสถานที่
อ๋อที่เบาแจ้งวัฒนะค่ะชั้น 7ค่ะ ขอบคุณค่ะ